ท่านอุปสีวะทูลถามดังนี้ บุคคลใดคลายราคะในกามทั้งปวง ละสมบัติอื่นอาศัยแต่อกินจัญญายตนะสมบัติน้อมใจไปในสัญญาวิโมกข์ชั้นสูงบุคคลนั้นไม่หวั่นไหวดำรงอยู่ในพรหมโลกชั้นอกินจัญญายตนะนั้นได้หรือ อุปสีวะ บุคคลนั้นไม่หวั่นไหวดำรงอยู่ในพรหมโลกชั้นอกินจัญญายตนะนั้นได้ท่านอุปสีวะทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้มีสมันตจักษุบุคคลนั้นเป็นผู้หลุดพ้นแล้วมีความสงบเย็นอยู่ในพรหมโลกนั้นนั่นแลหรือหรือว่าวิญญาณของบุคคลนั้นจะพึงจุติอีก อุปสีวะเปลวไฟถูกกำลังลมพัดไป ย่อมดับกำหนดไม่ได้ฉันใดมุนีพ้นแล้วจากนามกายย่อมดับไปกำหนดไม่ได้ฉันนั้น